คุยก่อนเกมกับตัวเน้นฟุตบอลนะครับก็จะหยิบยกบอลพรีเมียร์ลีกมาฝากทุกคนเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมพบกับอาร์เซนอลเวสต์แฮมเนี่ยอยู่อันดับที่ 14 ของตารางส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเองอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับสถานการณ์ของทั้งคู่ณเวลานี้ในนัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีทั้งคู่เลยนะครับทางฝั่งของเวสต์แฮมเองในนัดที่แล้วออกไปเยือนนิวคาสเซิลเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้2-0ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลในนัดที่แล้วของพวกเขานะครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ถึง3-0มาดูในเรื่องสภาพความพร้อมกันบ้างนะครับทางฝั่งของเวสต์แฮมวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูนะครับลูคัส ฟาเบียนสกี้เกมรับนะครับวานบิซาก้านะครับ มาร์คโลปานอฟนะครับคิวแมน พาเมลี่ ลูคัส ปาเกตา โซเรอร์ จารอดโบเวน โตมัสซูเชก ซัมเมอร์วิล และก็หน้าเป้าวันนี้จะใช้อันโตนิโอนะครับในการล่าตะข่าย ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูนะครับดาวิดลายาในเรื่องของเกมรับนะครับทิมเบอร์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากันเยสคาราฟิออรี่ในแดนกลางนะครับเมริโน โอเดกาด ดีแคนไลท์ สามประสานในแดนหน้านะครับเกมริมเส้นฝั่งซ้ายก็จะเป็นมาติเนลลี่ขวาก็บุกโยซาก้าหน้าเป้าคายฮาแวตนะครับในวันนี้ เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับทางฝั่งของเวสต์แฮมเองก็น่าจะเซตบอลกันไปเรื่อยๆนะครับในวันนี้ซูเลอร์นะครับซูเชกนะครับก็พอพึ่งพาได้เนี่ยก็จะเป็นซัมเมอร์วิลนะครับและก็จ่ายบอลให้กับอันโตนิโอทำประตูนะครับในวันนี้แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเกมการรับของอาร์เซนอลณเวลานี้ดีมากๆเลยนะครับทุกคน ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็น่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าวัดจากตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับก็ได้โอเดการ์ดกลับมาเนี่ยในเรื่องของการรังสรรค์เกมนะครับดูดีมากขึ้นก็ ทั้งซ้ายและขวานะครับเรียกได้ว่าพึ่งพาได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบุกโยซาก้านะครับหรือว่ามาร์ติเนลลี่และก็หน้าเป้าอย่างไคฮาแวร์ตเนี่ยเรียกได้ว่า top form นะครับณเวลานี้ก็เกมริมเส้นจัดจ้านอยู่แล้วนะครับสำหรับคู่นี้ เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้นะครับจากการคาดการณ์อาร์เซนอลน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากนะครับพอดูจากสถิติ head to head แล้วก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุยก่อนเกมสำหรับคู่เวสต์แฮมกับอาร์เซนอลถ้าหากว่าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตัวเน้นฟุตบอลก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ